สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะฮะ นั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าข่าวใหญ่ที่เอ็กเฮดมันจะเป็นข่าวใหญ่ขนาดที่ว่าคิซารุเขานั้นจะตายจากเหตุการณ์ข่าวใหญ่ที่เอ็กเฮดหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหามังงะในตอนล่าสุด จากที่เนื้อหาวันพีชนั้นได้มีการปูเรื่องราวมานานในที่สุดนะฮะ ในตอนนี้เนื้อหาเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตแล้วนะว่าเรือรบที่นำโดยคิซารุและข้าผู้เฒ่าแซเทิร์นในตอนนี้พวกเขานั้นได้มาถึงเอ็กเฮดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเนื้อหาพวกนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่า ในตอนนี้การย้อนอดีตเรื่องราวหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันกำลังสิ้นสุดลงแล้วก็กำลังจะกลับไปที่เนื้อเรื่องหลักที่กลุ่มหมวกฟางนั้นอยู่ที่เอ็กเฮดและก็กำลังจะช่วยเหลือเวกาพังใช่ไหมฮะ และจากการที่ก่อนหน้านี้นั้นได้มีการปูเรื่องราวไว้นะว่า หลังจากนี้นั้นจะมีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่เกาะเอ็กเฮดและตั้งแต่การปูเนื้อหาพวกนั้นมาเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ได้ตัดภาพไปที่อื่นจนใครหลายคนอาจจะลืมเรื่องราวพวกนี้ไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ในตอนนี้เนื้อหากำลังจะกลับมาที่เดิมเนี่ยมันก็หมายความว่าข่าวใหญ่พวกนั้นกำลังจะได้มีการเปิดเผยออกมาใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนี้เราก็จะเห็นนะว่าเอ็กเฮดมันได้ถูกแบ่งเป็น3ฝ่ายนั่นคือ ฝ่ายเวก้าพังและกลุ่มหมวกฟาง ที่ในตอนนี้พวกเขานั้นร่วมมือกันและก็กำลังจะออกมาจากเอ็กเฮด และก็อีกหนึ่งกลุ่มนั่นคือ CP0 ที่ในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะร่วมมือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยแต่ว่าพวกเขานั้นก็อยู่ฝ่ายเดียวกับคิซารุแล้วก็ห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นที่ได้มาเป็นกำลังเสริมในปัจจุบัน และก็อีกหนึ่งฝ่ายนั่นคือเวก้าพังยอร์กที่เธอนั้นหักหลังแล้วก็รู้ดีนะว่าในตอนนี้รัฐบาลโลกเนี่ยก็ได้หักหลังเธอเหมือนกันเพราะฉะนั้น ในตอนนี้ก็เลยเหลือเธอที่อยู่ฝ่ายตัวเองนะฮะพร้อมกับเหล่าเซราฟิมที่ในตอนนี้นั้นอยู่ฝ่ายยอร์กด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะว่าในตอนล่าสุดเนี่ยมันมีอยู่3ฝ่ายที่กำลังต่อสู้กันที่ภาคเอเคใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นได้มีการปูมาว่าจะมีข่าวใหญ่เรื่องข่าวช็อกโลกเรื่องราวพวกนั้นมันก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่ของจริงนะฮะขณะที่ว่าเมื่อโลกทั้งใบนั้นได้รับรู้เนี่ยเรื่องราวพวกนั้นมันจะทำให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกตกใจและก็ช็อกกับเรื่องราวพวกนั้นและเหตุการณ์ที่ไม่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือแซเทิร์นที่เป็นห้าผู้เฒ่ากับคิซารุที่เป็นพลเรือเอกเขานั้นได้มาที่เอเคเพราะฉะนั้นข่าวช็อกโลกที่มันน่าสนใจนั่นคือการต่อสู้ที่เอเคเนี่ยถ้าเกิดมีใครที่ตายในการต่อสู้ในครั้งนี้ มันจะมีโอกาสหรือไม่ที่การตายพวกนี้นะฮะมันจะเป็นต้นตอข่าวช็อกโลกที่ได้มีการพูดถึงกัน อย่างเช่นแซเทิร์นที่เป็นห้าผู้เฒ่าเขานั้นตายจากการต่อสู้ในครั้งนี้นั่นก็จะเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจมากนะฮะ หรือแม้กระทั่งเวก้าพังที่ก่อนหน้านี้นั้นได้มีการปูเรื่องราวนะว่าคนทั่วโลกพวกเขาส่วนใหญ่นั้นก็ต่างรักดรเวก้าพังกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวก้าพังนั้นตายขึ้นมาเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลกับการปูเรื่องราวนะว่าหลังจากนี้จะไม่เห็นการช็อกโลกเกิดขึ้นเพราะว่าถึงแม้ว่าในปัจจุบันเหล่าเซราฟิมนั้นจะอยู่ภายใต้การปกครองของยอร์กก็ตามเนี่ยแต่ว่าเมื่อแซเทิร์นมาถึงแซเทิร์นที่เป็นห้าผู้เฒ่านั้นก็จะเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดที่มีสิทธิ์ในการสั่งการเหล่าเซราฟิมในตอนนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเหล่าเซราฟิมเนี่ยจะต้องสั่งการในการเจอตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดยอร์กเธอนั้นป้องกันไม่ให้เหล่าเซราฟิมเนี่ยเจอกับห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นได้นั่นก็หมายความว่าเหล่าเซราฟิมนะฮะก็จะอยู่ภายใต้การปกครองแล้วก็คำสั่งของเธอต่อไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าการที่คิซารุและแซเทิร์นพวกเขานั้นได้มาที่เอ็กเฮดแล้วก็ได้ต่อสู้พวกลูฟี่หลังจากนี้เนี่ยการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่จนมันเกิดการเสียหายและว่าเกิดการตายจากการต่อสู้ในครั้งนี้เพราะว่าระดับพลเรือเอกระดับภาพผู้เฒ่าแล้วก็ CP0 นั้นร่วมมือกันเนี่ยนั่นก็เรียกได้ว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นก็น่าจะรับศึกหนักในการต่อสู้ที่พวกเขานั้นจะต้องช่วยเหลือเวกาพังใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นก็ไม่น่าจะตายอยู่แล้ว ส่วนเวกาพังแต่ละคนถึงแม้ว่าจะมีโอกาสตายก็ตามเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นร่างคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดร่างหลักนั้นไม่ตายเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นข่าวช็อกโลกแล้วว่าอะไรขนาดนั้นส่วนท่านผู้เฒ่าแซเทิร์นที่ได้มีการปรากฏตัวออกมาเขานะฮะก็ไม่น่าจะตายจากการต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีข่าวช็อกโลกที่เป็นการตายเกิดขึ้นคนที่มีโอกาสมากที่สุดนั้นก็น่าจะเป็นคิซารุเพราะว่าในตอนนี้สามพลเรือเอกที่เป็นพลเรือเอกยุคเก่าเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่คิซารุที่เขานั้นอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะ และคิซารุเนี่ยก็จะมีเรื่องราวกับกลุ่มหมวกฟางที่เขานั้นเคยเกือบจัดการกลุ่มหมวกฟางที่หมู่เกาะชามิดี้มาก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่าการที่คิซารุนั้นมาที่เอ็กเฮดมันจะเป็นเรื่องราวที่กลุ่มหมวกฟางนั้นได้แก้แค้นคิซารุหรือไม่ แต่ว่าตลอดในเรื่องที่ผ่านมากลุ่มหมวกฟางเนี่ยถึงแม้พวกเขานั้นจะชนะในการต่อสู้ก็ตามแต่ว่าหลังจากนั้นพวกเขานั้นก็จะไม่ค่อยฆ่าใครที่เป็นศัตรูใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดคิซารุเขานั้นตายในการต่อสู้ที่เอ็กเฮดขึ้นมาเนี่ยคนที่ฆ่าเขานั้นจะมีโอกาสหรือไม่ที่จะเป็นยอร์กเวก้าพังที่ทรยศที่สั่งการเซราฟีมเพราะว่าถ้าเกิดในช่วงเวลานั้นถ้าเกิดคิซารุพ่ายแพ้เนี่ยและยอร์กน่าอาศัยช่วงเวลานั้นในการจัดการคิซารุเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีโอกาสสูงพอสมควรที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่ข่าวช็อกโลกมันจะเป็นข่าวที่คิซารุนั้นตายจากการต่อสู้ที่เอเคนั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ